เอาอยู่มั้ย ขุมกำลังทัพฟ้าไทย สู้ใครได้บ้าง เช็คขุมกำลังทัพฟ้าไทย สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้เราก็จะมาตามติดสถานการณ์ข่าวสารเหตุการณ์บ้านเมือง เกี่ยวกับอาวุธยุทโธปกรณ์ การจัดหาอาวุธยุทโธปกรณ์สำหรับภูมิภาคในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของไทยเรานะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงประเทศไทยของเรากัน ในช่วงหลายปีที่ผ่านมานี้ครับ ประเทศไทยเรามีการพิจารณาจะจัดซื้อจัดหาเครื่องบินรบรุ่นใหม่ เพื่อมาทดแทนเครื่องบินฝูงเก่าที่ได้ระยะเวลาที่ต้องปลดประจำการกันไปนะครับ กองทัพอากาศไทยหลังจากที่สหรัฐอเมริกานะครับไม่พิจารณาขายเครื่องบินขับไล่รุ่น F-35A ให้ไทยนั้น เราเคยสงสัยกันไหมครับว่า จริงๆ แล้วเครื่องมือเครื่องบินขับไล่ของกองทัพอากาศไทยเรานั้น ในปัจจุบันมีอะไรบ้างที่ยังใช้งานกันอยู่ มีกี่ลำเพียงพอต่อการป้องกันประเทศเราหรือไม่ ในวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเช็คขุมกำลังเครื่องบินขับไล่ของไทย เครื่องบินรบของไทยกับกองทัพอากาศไทย ว่ายังพอต่อกรกับเครื่องบินรบของประเทศเพื่อนบ้านกันได้หรือไม่ ศักยภาพของกองทัพไทยนั้นอยู่ลำดับที่ 24 ของโลกนะครับจาก 145 ประเทศทั่วโลก อ้างอิงจากเว็บไซต์ globalfirepower.com นะครับเมื่อเทียบเคียงกับประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียนของเรานะครับ ศักยภาพของกองทัพไทยอยู่อันดับที่ 3 ข้อมูลจากการจัดอันดับกำลังทางทหาร โดยรวมทั่วโลกในปี 23 นะครับ โดยดูจากภาพรวมของกองทัพอากาศ กองทัพเรือและกองทัพบก งบประมาณทางการทหารของไทยสูงเป็นอันดับที่ 27 ของโลกนะครับ ประมาณ 200,000 ล้านบาท และในปี 2022 ที่ผ่านมา เครื่องบินขับไล่ของกองทัพอากาศไทยมีอะไรบ้าง เราจะมาพูดให้ฟังอธิบายให้ฟังว่ากองทัพอากาศไทยยังพอใช้งานอะไรได้บ้าง 1. JAS 39CD กริพเพนโดยบริษัทของประเทศสวีเดน เป็นเครื่องบินยุคที่ 4.5 ที่มีทั้งหมด 12 ลำ ประจำการอยู่ที่กองบิน 7 จังหวัดสุราษฎร์ธานี ฝูงบิน 701 เพื่อทดแทนเครื่องบินขับไล่แบบ 18 กข หรือ F5AB ที่มีการใช้งานมายาวนาน 20-30 ปี ทุกลำติดตั้งระบบเครือข่ายข่าวสารทางยุทธวิธี หรือ Technical Data Link ที่มีความก้าวหน้าที่สุดแบบหนึ่งของโลก ระบบดังกล่าวสามารถถ่ายโอนส่งต่อข้อมูลระหว่างฝูงบินได้ทันที ในระหว่างทำภารกิจ หรือส่งข้อมูลจากเครื่องบินลำอื่น หรือจากกองบัญชาการทางภาคพื้นดิน มีค่าใช้จ่ายในการบินต่ำ มีความคล่องตัวสูง ราคาต่อลำประมาณ 2,800 ล้านบาท 2. เครื่องบินขับไล่แบบ F16 บรรจุเข้าประจำการครั้งแรกเมื่อวันที่ 2 กรกฎาคม ปี 2561 หรือเมื่อประมาณ 3 ปีที่แล้ว F16AB ADF เคยประจำการในกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกามายาวนานกว่า 20 ปี ตั้งแต่ปี 2524 กองทัพอากาศไทยได้จัดซื้อเครื่องบินมือสองตั้งแต่ปี 2546 จนถึงปัจจุบัน รวมอายุการใช้งานยาวนานมากกว่า 40 ปี F16AB OCU Block 15 ส่งมอบในปี 2531 และ 2535 รวมทั้งหมด 25 ลำ F16AB MLU ย่อมาจาก Mid Life Update ก็คือการอัปเดตปรับปรุงในช่วงครึ่งอายุการใช้งาน อัปเกรดทั้งหมด 18 ลำในปี 2549 ตัว F16AB เป็นเครื่องบินยุคที่ 4 ถึง 4.5 เป็นเครื่องบินแบบ Multirole คือสามารถปฏิการได้หลายรูปแบบทำภารกิจโจมตี สืบราชการลับ และการลาดตระเวน กระทรวงกลาโหมได้ตัดสินใจซื้อเครื่องบิน F16AB ที่ใช้แล้วจากกองทัพสหรัฐเพิ่มเติมอีก 16 ลำในราคาลำละ 8.5 ล้านเหรียญสหรัฐหรือ 294 ล้านบาท รวมเม็ดเงินทั้งสิ้น 132 ล้านเหรียญสหรัฐหรือประมาณ 4,600 ล้านบาท รวมทั้งสิ้นมี F16 ประจำการ 51 ลำ ประจำ 2 กองบินได้แก่ฝูงบิน 102 และ 103 กองบิน 1 นครราชสีมา และกองบิน 4 ฝูงบิน 403 ตาคลีนครสวรรค์ 3 เครื่องบินอัลฟาเจ็ตมีทั้งหมด 20 ลำ เป็นเครื่องบินรบที่ฝรั่งเศสและเยอรมนีได้ร่วมมือกันสร้างขึ้นมีอยู่ที่ 2 กองบิน 23 อุดรธานี ประจำฝูงบินที่ 231 นำเข้ามาในประเทศไทยในช่วง 20 ปีที่แล้ว จากกองทัพอากาศเยอรมนีโดยการเสนอขายให้กับประเทศไทย ในราคามิตรภาพแบบ G2G หรือรัฐบาลต่อรัฐบาล ที่ผ่านมากองทัพอากาศไทยได้เคยปรับปรุงพัฒนาขีดความสามารถเพิ่มเติมเรื่อยๆ เช่นการติดตั้งระบบนำร่องด้วย GPS ติดระบบพลุแฟร์เพื่อป้องกันตนเองจากการยิงด้วยขีปนาวุธนำวิถี ปรับปรุงให้สามารถยิงอาวุธนำวิถีแบบอากาศสู่อากาศได้ ปัจจุบันเครื่องบินอัลฟาเจ็ตร่วมปฏิบัติการภารกิจยับยั้งความรุนแรงของพายุลูกเห็บและทำฝนหลวงร่วมกับกรมฝนหลวงและการบินเกษตรอย่างต่อเนื่อง 4. เครื่องบินขับไล่ F5 ซึ่งถือเป็นเครื่องบินยุคเก่าหรือยุค 3.0 มีทั้ง F5A F5B Freedom Fighter และรุ่นอัปเดต F5E ประจำการที่กองบิน 11 จังหวัดอุบลราชธานี ฝูงบินที่ 2 11 และปลดประจำการในปี 2553 ทดแทนโดยจาร์ด39 กริปเพน โดย F5 ที่ไทยกรีซยังคงประจำการต่อไป โดยเป็นเครื่องที่ดัดแปลงโดยกองทัพอากาศไทยให้อยู่ในยุค 4.5 เป็นเครื่องบินขับไล่แบบ F5 ที่ประจำการทั้งหมด 45 ลำ และมีการปรับปรุงเพื่อติดตั้งระบบอิเล็กทรอนิกส์และเรดาร์ป้องกันตัวเอง 5 T-50 Golden Eagle เครื่องบินฝึกหัดของเกาหลีใต้ โดยภายใต้ข้อตกลงร่วมมือระหว่างบริษัทล็อกฮีดมาตินสหรัฐอเมริกา ไทยลงนามจัดซื้อเครื่องบินฝึกหัด T-50 TS จำนวน 14 ลำ ราคาลำละ 1,180 ล้านบาท เริ่มเข้าประจำการตั้งแต่ปี 2561 ประจำฝูงบิน 401 กองบิน 4 ตาคลีใช้ในภารกิจฝึกบิน และสามารถใช้ในภารกิจโจมตีและขับไล่เบาได้ ด้วยมีโครงสร้างแบบส่วนใหญ่คล้ายกับ F16 มีระบบ EWTS ที่สามารถฝึกหัดกับ simulator ทำการฝึกเสมือนจริงได้ทุกสภาพอากาศทำให้ประหยัดงบประมาณในการฝึกครอบคลุมในการฝึกนักบินขับไล่ขั้นต้นภารกิจการรบจริง และภารกิจเฉพาะรองได้ แก่การโจมตีทางอากาศการค้นหา และการช่วยเหลือชีวิตในพื้นที่รบ ทิศทางการจัดหาเครื่องบินรบของไทยนั้นปฏิเสธไม่ได้ว่าเป็นผลมาจากการที่สหรัฐเพ่งเล็งความสัมพันธ์ด้านกลาโหมของไทย ที่ซื้ออาวุธจากจีนมากขึ้น โดยเฉพาะตัวเลขของสถาบันวิจัยสันติภาพนานาชาติสต็อกโฮล์มไทยใช้งบประมาณกว่า 1,000 ล้านเหรียญสหรัฐในการซื้อเรือดำน้ำ 3 ลำ รถถัง 48 คันจากจีน และยังมีเรือรบอีกจำนวนหนึ่ง ในขณะที่การฝึกซ้อมระหว่างไทยกับจีนก็มีมากขึ้น ในอนาคตก็ต้องรอติดตามกันต่อไปว่ากองทัพอากาศไทยจะสามารถจัดหาเครื่องบินรบจากประเทศใดได้บ้าง ในปัจจุบันกองทัพอากาศไทยก็ยังมีความต้องการที่จะซื้อเครื่องบินขับไล่ฝูงใหม่เพื่อมาประจำการทดแทนเครื่องบินขับไล่ฝูงเดิมที่มีอายุมากขึ้นและกำลังจะปลดประจำการ โดยทอ.เช็คเข้มก่อนเคาะซื้อคุณสมบัติกริปเพนและก็ F16 ที่อยู่ในเข้าข่ายที่กองทัพอากาศไทยจะจัดซื้อ ซึ่งก็ยังไม่ชัดเจนว่าระหว่าง F16 กับกริปเพนรุ่นใหม่ทอ.จะเลือกจัดซื้อเครื่องบินรบค่ายใดมาทดแทนเครื่องบิน F16 ที่จะทยอยปลดประจำการในปี 2570 แต่ชัดเจนแล้วว่าจะเสนอกรอบงบประมาณประมาณ 19,000 ล้านบาทในปีงบประมาณ 2568 นี้ผบ.ทอ.เปิดคุณสมบัติเครื่องบินรบฝูงใหม่ต้องตอบโจทย์การทำงานร่วมกับเครื่องบินรบหลักที่มีอยู่เดิมต้องมีผลตอบแทนทางเศรษฐกิจที่จะตกสู่ภาครัฐและก็ต้องมีปัจจัยจากสถานการณ์โลกที่จะเป็นตัวเร่งให้ต้องจัดหาเร็วขึ้นนักบินขับไล่กริปเพนฝูงบิน 701 กองบินสุราษฎร์ธานีก็ยังคงฝึกบินอย่างเข้มข้นและก็สร้างนักบินรุ่นใหม่เพื่อมาทดแทนอย่างต่อเนื่องท่ามกลางสถานการณ์ที่กองทัพอากาศเข้าสู่ยุคเปลี่ยนผ่านมีแผนจัดหาเครื่องบินรบฝูงใหม่ทดแทน F16 เดิมที่จะทยอยปลดประจำการในปี 2570 โดยขณะนี้คณะทำงานของกองทัพอากาศก็กำลังเดินหน้าศึกษาข้อมูลอย่างเข้มข้นว่าจะเลือกจัดซื้อเครื่องบินระหว่าง Gripen E หรือว่า F16 บล็อก 70 ซึ่งล้วนเป็นเครื่องบินรบทันสมัยและก็ราคาสูงทั้งสิ้น ซึ่งทั้งหมดนี้ก็จะหันกลับมาพัฒนาแบบค่อยเป็นค่อยไป หลังจากที่กองทัพอากาศถูกสหรัฐอเมริกาปฏิเสธการขายเครื่องบินขับไล่ F-35 ที่อาจจะเป็นเทคโนโลยีชั้นสูงเกินไปในสถานการณ์ขณะนี้ ร่วมเป็นกำลังใจทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเรากันด้วยนะครับ